สบายดีพ่อแม่พี่น้องมวลสุขุสุคนสุหมอกสุบอนพอๆกันในเรื่องซองน้องอัมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องมื้อนี้มีข่าวดีเนาะป้าสนีมากับป้านัดพี่น้องเพิ่นมาหยังไปเบิ่งกันพี่น้องป้าสนีกับป้านัดมาหยังเนาะโอ้เตรียมไว้แล้วทางนี้ก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จ้า
มามาพอกันยามค่ำพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮากำลังว่าสิเมื่อแล้วแหละน้องอ้ำมันมาจอดอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ก็เลยสิเก็บมาข้อต่อข้างใน
มาทางหลังเลยนี่นะ อุ้ยได้มาเคาะไม้ใส่เนาะอะนะ
เว้ยจักเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
เอามาใช่
ได้พี่น้องเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
ป้า ดโต ได้กินมาเคาะบาดนี้นะบัดอยู่อัน
สบายดีพี่น้อง
โดยปนาดพี่น้องเอ๋ย
พอพอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
จ้า
โดนๆมาเถอะหนึ่ง
แม่น
มายามใดก็คือในนี่แหละไปไสกับคำปึ๊บ
<laughs>
ไปยามใดบ่มีทางคลองพี่น้องเอ้ยเอามือพองบ่
โดนๆมาเพาะกันเทื่อหนึ่งแต่ว่าปานัดเดี๋ยวนี้นะรู้สึกว่างามขึ้นได้พี่น้องเอ๋ย
แม่น อ่าน
<laughs>
มาย่องกันอีกแล้ว
สิย่องแต่ปะนัดนะบ
น้องนางก็สิกิ่นมาข้อ
ป้าป้าสนีก็งามคือกัน
อ่าแน่นอนแล้วบ่อยากว่า
เอฟ ซี เอฟ ซี แห่งว่าอยู่ว่า ไปอันบ้านสนีป้าในเด้อว่าซั่น
อืม
ไปมื้อน่ะอันป้าสนีก็บ่อยู่พี่น้องเอ๋ย
แม่น
แล้วก็มาเพาะกันอยู่พี่บัดนี้
เอาไปขายอยู่ตลาดขายบักถั่ว
เพิ่นมาเยี่ยมนะสาวเพิ่นน้องยายป่วงข้างหลังนั่นแหละ
บ่สำบาย
กินของ
สบายดีนะกว่าเท่า
นะ
แม่นเพิ่นบ่สบาย
นี่กะ อะไร ขนมมือสบายดีนะกว่า
<laughs> กินส้มตอนค่ำเนาะวันนี้น่ะ
เขาส่งน้ำแน่หม
กินสมตอนค่ำ
อืม
อ่ายันจองห้องน้ำอยู่มาแรง
<laughs>
ห้องน้ำห้องเดียวบัด
คิ้วไผคิ้วมันบอก
แม่นก็บ่ว่าเนาะพี่น้องแห่งอยู่หลายคนอยู่ว่า
แต่ว่า
แม่น
มันก็อันนั้น
แม่ผู้บ่เห็นแม่บักเกลบ่
มาค่ำก็บ่ได้เมื่อบอก
บ่ไปมึง
แม่บักเกล
อืม
แม่ไม่มันงามกว่านี้บ่
ตอนค่ำเพิ่นก็รอ
อืมพี่น้องเอ้ยกินส้ม
ทอดลูกนั่นแหละ
ส้มมะขอ
มาข้อนี่นะ
เนาะ
เบิ่งไปตาสิบ่สุกเนาะ
มาแล้วบัดสุกบ่เอ้ย
สุกได้พี่น้องเพราะว่าสุกแดง
เอ อ
เอาอยู่ใช้แล้วน้อยนะ
แดงแต่ว่า
เพราะว่าอันเอื้อยบ่ไล่น่ะอยากตั้งแต่อยู่อัน
เอามาให้เพิ่น
เขามาให้
โรงหมอพุ่น
งูงอผม
อืม
เฮาน่ะกินอันน้ำน้ำก้อนกับเอ้าไฟดับบ่
อืม ไปกับพี่พี่น้องเอ้ยเตรียมสิแล่นปบกัน
<laughs>
กรอบ
แล้วเนาะกาบกับบางๆนะอืม
อืมกาบางน่ะแซ่บนะมะขอน่ะ
กลับบ้านแบบนอนละลายเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เนาะพี่น้อง
จ้า
มันจะเป็นสมพี่น้องเอ้ย
แม่
พี่น้องว่าต้มใส่อันต้มไก่ได้บ่ได้พี่น้องมันก็สมคือกัน
อืม
แต่ว่าเฮาก็บ่เคยต้มจักเทื่อ
<laughs>
แต่เฮาบอกพี่น้องไปต้ม แต่บ่เบื่อว่ากินยามใดก็แซ่บคือเก่า มา
มาแต่ด้นแล้วบ่นี่ถามข่าวถามข่าวแล้วบ่
ถามมาแล้วแต่โดนแหละเฮามาจากโมงตอนนั้นประมาณสามโมงบ่มา สี่โมงนี่แหละ
อืม
สี่บ่
มาแต่ด้นแล้วถามข่าวถามข่าวแล้ว
สี่จักสามพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้หกแล้วพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
หกโมงอ่ะมาไปทางใดเนี่ยอย่าคล้องพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ายายป่วงก็จน
หาเมื่อได้สิเมื่อได้บัดนี้ต้องให้น้องอ้ำเมื่อส่ง
แล้วเพิ่นสิกินข้าวแรงแล้วผมบ่จัก
แม่นแม่นแม่นเมื่อได้เมื่อได้บ่เป็นหยังหึ
พี่ร้อยมานั่ง นั่งพี่
แล้วสิเห็นยายป่วงซะบัด
ยายป่วยน้ำมาพี่ติ้
โอ้ย
บ่ในกันยับเข้ามาหาแล้ว
จะจับกล้องก่อนก็ได้
แล้วนั่ง
ยายเปลี่ยนมอง ปล่อยมาเด้อ
มันจะโดดนะ
เห็นแล้วไม่ได้ป่วยแล้วสิ
<laughs>
อืม
อันดกดกปะน่ะ
เอ้ยชอบเสียแล้ว
เอิ้นเพิ่นน่ะยายป่วงป๊าดโตขี้ซี่น่ะซ้ำสิคิดฮอดเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
แม่แม่อื
จ้า
กินส้มน้ำกัน
มน้ำคอแตกจ้า
เสริมน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเอ้ย
ส้ม
สบายดีป่ะลุง
หลานเด้ อ
โดยน้องอ้อย
อืม
พ่อแม่น่ะเพิ่นบ่ได้กินดอก
ตาแพง
อืม
อืม
นางเบิ้งคนนางเบิ้ง
<laughs>
นางเบิ่งลูกหลานกิน
ยิ้มได้หัวได้แล้ว
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางอ้ำ
เห็นเพื่อนนั่น แม่น
อืม
แน่เด้
จ้าขอบคุณค่ะ
อให้ยอดวิวเราขึ้น ไวๆผ่านไวๆนี่
<laughs>
ปังปังเนาะ
สงสาร
นั่นแหละ มื้อวานมื้อซืนนี่เพิ่นไปโรงหมอน่ะจนห้ามขึ้นรถเอื้อยเอ้ย
อืม
อืม ผู้ก็บ่เคี้ยวหมากน่ะก็บ่เคี้ยวบ่ได้สนหยังเลย
ห้ามขึ้นห้ามลง
ตาน่ะตกแต่เสะอยู่ตาน่ะ
เห็นหนังเงียบได้เนี่ยก็ดีใจแหละเนาะ
อืมแม่น
เมียเฮาน่ะเบิ่งคลิปอัน อันเพิ่นมาเจอลงมาให้นำมันยังต้อง
อืม
ก็บาปแล้วว่าซั่น
ว่า
เพิ่นสิมาจอบบัดตัวเองก็ลุกบ่ได้กันเนาะ
<laughs>
เอาขายมาแผลเนาะ
กินมะเกาะยามแลงพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ ป๊าดโต โอ้
แม่
ปลาสนีน่ะ
แม่
อื้นหลุดอื้นหลุดเลยปลาสนีนะ
มันแซ่บหลาย
แซ่บ
<laughs>
บ่ในมันก็บ่ได้ใหญ่เด้
หลาย
อืม
กาบนี่ก็โพยโพยได้
มันข้อนอนหมอน
กินกะมันแสบได้
มันหมอน
โพยแล้วก็กรอบ
รู้สึกว่าปานัดนี่โอ้งามเด้อเดี๋ยวนี้เด้อหุ่นดี หรือว่าเป็นน้ำลงไห้ลงนานี่บ่หรือหุ่นดีบ่
โมแม่นได้ อัน เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่ากินข้าวหลายๆเด้อน้องนาดว่าซั่น
บ่
บ่ต้องอดแล้วก็บ่ต้องอันย่านอ้วน
<laughs> เออ
แต่เฮาน่ะบ่เคยว่าสิว่าย่านอ้วนเฮาน่ะอยากอ้วนแต่มันบ่อ้วน
เออ <laughs>
กินข้าวนะคันกินอิ่มแล้วแบบ
อ้วนก็ยาอ้วนก็ยาดี
กินต่อบ่ได้แบบนี้นะ
แม่นแม่น
แม่น
แม่น ต้องกินได้สำนัก
อยากอ้วนค่ะบ่อ้วน
บ่ลำไส้เพิ่นน้อย
แม่น
บางเว้นเนี่ยก็ถามถ้าแม่อยู่ว่า
อืม
ลำไส้สำนัก
เฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาสิไปใส่สโลมบ่มันจังสิอ้วน
<laughs>
น้องหนุ่มกี่เรา
บ่ต้องใส่ดอกส่ำนี้พอดีงามแหละ
เพิ่นจะไปใส่น้ำเกลือบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่มน้ำเกลือ
<laughs>
เมื่อกี้เราไม่ได้อ้วน
ใส่น้ำเกลือพุ่นแล้วอะ
เออ ปีนี้โอ้ซ้ำตื้นเด้อ
ไปใส่น้ำเกลือบ่ได้ ไป พี่น้องเอ้ย
กินอะไรรอ
จะไปกินอันยามค่ำแต่บ่
<laughs>
กับสิแลนเนาะ
กินสุก
เฮาสิได้นอนบ่แมลงนี่
กินยามค่ำ <laughs>
ทำสิเข้าห้องน้ำบ่
จองห้องน้ำโลดบ่
บน
แม่น
แจกาหาแจกาแล้วตำตำมันมุน
แกกลับตามอีก
ตำแล้วเอา ในแล้วก็นมหลัง
ค่ะ
เออ
มีตำก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยนี่
เออ
ตำทั้งในทั้งกะมันใส่กันบ่
แม่น
เป็นหยัง
อืม
เอาแกะออกก่อนให้ตำกาบมันแหลกก่อน
แกเอา
อืม
ซั่วกับซั่วกับแซ่บ
ว่าเอาเกลือไปแดกนัวใส่มันก็
เห็นได้
อืม
หลายแบบพี่น้อง
คือกันได้
เนาะ บ่แม่นสิมีแต่จ้ำเกลือเนาะมันมีหลายรูปแบบคือกัน
เพื่อเพื่อรถอันนี้ก็ รถที่
กินมาโค
ข้างนอกข้างนอกเราดี
นอ เอามาแต่อันเก่งเกาะพอได้
กินโอ้กินลูก
<laughs> บ่ได้เอามาแต่ใกล้ๆติ
เอามาจากในเมือง
เอออยู่กินมะขามนะ
ยืนกินมะขามในอันอันนี้อันในอันหัวหมอเก่งเกาะ
อื
อา
ม
ของในเมืองเฉพาะจังแซ่บ
<laughs>
ของวันนอกยังบ่แซ่บปานนี้
เนี่ย มันก็จะบอกอันเดียวกันบ่
<laughs>
ได้คนละแบบได้
หาเห็ดจะเห็นใส่หมกขอเนาะจักหน้าไป อาเจ้าพาเห็ดจะเห็นใส่เนาะมันตกดก
คนละแบบอะ
อืม
หน้าไป
เพราะว่าอยู่อยู่ในเมืองน่ะมันอยากสีเข้มๆบ่มาพี่เด้เป็นแนวใด <laughs> สี
สินัว
นัวหวาน
นัวๆ
อื่นพายายยายมาเด้อ
<chuckles>
อันต้องขับกัน
ๆอืม ทางเมืองพ้นบ่ตกเด้อ ฝนตกก็บ่ได้มา
อืม ทางเพื่อน
พอและดำนาหรือจั่งใด
น้ำบ่มี
น้อง
บ่
น้องบ่มี
เออ
ได้พ่อแต่น้ำบ่มี
น้ายังหลายอยู่
อืม
แต่ว่าสิเป็นพอเช้ามื้อผมจะกันดำ
อืม แต่ว่าน้ำเบิดแล้วเนาะน้ำดูดน่ะ
ดำจนห่อเขาพอแหละ
น้ำเบิดโกด
อืม
ไปจะกินปลาน้อง
พูดแล้ว ปกติเนาะอันเข้าพรรษาแล้วแล้วแล้ว
แม่น
อันนี้เพราะว่ายังอยู่
อันนี้ข่าวพรรษาแล้ว
ลงบ่ได้เข้าพรรษา
ว่าตอนอยู่น้องคลองบ้านน้อง
ยัง
เดือนหน้า
กุ้ง
โอ้เดือนหน้ายันฮอด
พวก
น้ำเต็มหายเต็มคันไปครับ
เดือนหน้าพุ่นแหละซะพี่น้อง
แม่น
สิดำจนฮอดเดือนหน้าพุ่นแหละ
อืม จะหอดข่าวพรรษา
ดำไปเรื่อยๆ
จั่ง
โพส
พี่น้อง
เข้าพรรษา <chuckles>
จนเบิดเดือนหน้า
ดำจนแล้ว
<chuckles>
ถ้ามันแล้ว
ฝนตกยามใดกัน
อืม
กล้า
ดำยามนั้น
แม่น
กล้านะคะแต่ฝนตกห้ามกล้าแม่
ฝนตกก็ได้ตกคอยจังเนาะ
กล้ากำลัง
พี่น้องก็จะเพิ่มเบื่อเพิ่มหน้ากันเด้อดำ
แม่น
มาดำเล่นหน้าตัวนี้
ไห่ดำหน้ากะ
เนาะเฮ็ดอะไรแหละ
ทนเบิ่งไปก่อนให้กำลังใจไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ยามมัน แม่น
เพราะว่าหน้ายังบ่แล้วกะคันสิไปถ่ายบ่ได้กะจังหน่อยสิบ่มีผู้ใดดำหน้าเด้เนาะ
นะ
แม่น
มาดำแล้วบ่หน้านี่นี่นะ
ยัง
น้ำตาลได้
หากับมือหนึ่ง อืม
เออมีน้ำน้ำพายน้องเลยเนาะ
ดูดในพายแล้ว
ให้พายกับแบบมันเป็นวงกลมหั่นนะ
อืม
พายไปพายสี่เหลี่ยม
อืม หน้ามันสิพอมันได้เนาะหน้ามัน
เนาะแม่นแหละ
น้ำบ่ได้
คือว่าเป็นวงกลม
จก
น้ำปีนี้บ่เต็ม
เฮ็ดเป็นวงกลมเฮ็ด
จก
โอ
พาย
จกเอาบ่
้ย
เออจก
น้องรถจุก
อืม
เต็มพายเว้ย
อืม
มันบ่มี
คัน
ซ้ำ
บ่อนไหลลง
คันบางใหญ่เนาะ
ซ้ำบ่ซ้ำบ่น้องน้องเฮานะแม่ ซ้ำบ่พายเฮา
ที่จำนี่แล้ว
ซ้ำนี้บ่
คำนี้ค่ะของเจ้าเลิกกว่าของลาวติ
ครับมาให้น้ำเขาบ่
บ่
บ่บ่ได้ให้น้ำเขา
มาให้น้ำ
เอาลงเพียงแอวหนึ่งนะน่ะเพียงแอวพอนี่
อืม
เอาก็
ของอันของเอื้อยน่ะสิเลิกกว่า
น้ำมันหน่อย มันหากับฝนตก
ของปานัด
สี่เจมันบริใหญ่ปานใดได้
บ่มีน้ำเขาอันนี้
อืม
จกเลิกรีบบ่
เลิกเติมแล้ว
ยกเลือกเติบ
หลายแมตรเนาะ
เขาลงไปกับเก่งเองเขา
มันบ่มีน้ำไหล แต่ว่าน้ำนะฮอดบ่ครึ่งน้ำอยู่ลุ่มบ่ น้ำบ่ไหล
อืม
ซ้ำซ้ำล่างเหือลงมาผิดไปจากความเลิกของมัน
เข้า
อืม
น้ำมันบ่ไหลเข้า
แบบเพิ่นคูดดินน่ะเด้สามหมื่นปลาย
อืม
จกเอาดินเนาะ
สามหมื่นหรือสี่หมื่นประมาณนี้แหละอืม
พายตะบุญเลยจ้ะต้นอยู่
เถิกเอา
บริโภคมันยัง
บ่บ่ได้พก หมอนี่ปลูกผักปลูกหยังกระดูดมามันก็ยังบ่บก
เพื่อ เพื่อพายบางใหญ่เลย
อืม
อืม
ตอนไป
แล้วมาเถิดขึ้นอีกเด้
ตะกี้ก็ ว่าสิดูซ่องต่อนะมาใส่ให้ให้หน้าไว้นะ
อืม
แต่ว่ามันแห้งลายฝนมันบ่ตกเลยหญ้า
แม่นเลย
อืม
หญ้าก็ขึ้นมันบ่มีกำลังใจหญ้าขึ้นหมดเลย
อืม
ที่ที่ดำก่อนนะ
มา
อันดำน้ำแล้วแล้วก็
ก็มันสิตายที่มันนั่นแตกเถิด
บ่ได้ บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs>
ทำบ่ได้แล้วเนี่ยสิบ่ลงหญ้าต่อทำไม
หญ้ากำลังขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
เห็นหน้าลำบากพี่น้องเอ้ย
อืมแม่น
เป็นลูกชาวนาน่ะ
เพื่อสิได้กินเนาะ
ใครแหน่มีข้าวกิน
ฝนก็บ่อำนวยเนาะ
อืม
ฝนก็บ่ตกให้
ปกติคันยามฝนน่ะไผก็แล้วพร้อมกันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เพราะว่าผู้แล้วก่อนแล้วหลัง
นี่คือเฮากันรับท้องถิ่น
อืม
สองทิศ ตอนนั้นค่ายได้สิบไปเหมือนเนาะเฮ็ดน้ำกันนี่แต่ว่า
อืมอ่ะพี่น้องเอ๋ย
เจ๊งแม่ม
นี่ก็สมมาพระควรแหละเนาะ อำลาพระจากกันไปแล้ว
เออซาสนีกับอันน้องนัดเพิ่นก็อยากเมื่อแหละ
<laughs>
ค่ำเลยได้พี่น้องเอ้ย
ทำมาไปเนาะ
ค่ำแล้วเนาะ
บ่
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอัมเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ติดต่อไอ้ลุงแรกเฮาเนาะ
เนาะคลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
สบายดีพี่
พี่น้อง
ี
น้อง